มายัง ผู้หญิงมาหรือยังพร้อมยังผู้ชายพร้อมไหมจ๊ะ ค่ะน่ารัก ผู้หญิงนะปิดแล้วนะผู้หญิงปิดนี้แล้วนะ มีก้อนหินมีเมล็ดข้าวมีเม็ดทราย ก้อนหินขนาดใหญ่เม็ดข้าวก็ประมาณ7มิลลิเมตรและเม็ดทรายเล็กสุดถูกต้องไหมทุกคนอ่ะทีนี้ต่อค่ะตะแกรง A ค่ะมีรูเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่5มิลลิเมตรแล้วก็ตะแกรง B เส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่เท่าไหร่10 มิล เอาตะแกรง A มาภาพที่เท่าไหร่ ภาพ1อันนี้ A ภาพอะไรภาพ2อันนี้ B ภาพ3และอันนี้ภาพอะไรภาพ4ข้อใดถูกต้องง่ายอ่ะดูดิง่ายเนาะข้อใดถูกเอางี้ก่อนตะแกรง A รูขนาดเท่าไหร่ขนาดเท่าไหร่5แปลว่าใครผ่านได้แปลว่าต้องเล็กหรือใหญ่กว่า5เล็กใครเล็กกว่า5ทรายทรายเท่านั้นที่ลงได้เอ้ยแต่ทรายอยู่ข้างบนอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ยก้อนหินใหญ่มากผ่านได้ไหมไม่ได้ดังนั้นข้อ1ถูกหรือถูกไม่ถูกไม่ถูก ต่อไปข้อ2ถูกไหม2ถูกอันนี้2ถูกเพราะว่าต้องมีแต่อันนี้เท่านั้นที่หลุดได้ใช่ปะที่เหลือนั้นอยู่บนนี้ค่ะถูกต้องเลยต่อไปค่ะ B มีรูขนาดเท่าไหร่คะ10รูขนาด10ใครผ่านได้ เมล็ดข้าวกับอะไรคะเม็ดทรายเมล็ดข้าวเม็ดทรายนะข้อไหนใช่3กับ4เมล็ดข้าวกับเม็ดทรายได้3หรือ4 4ถูกต้องปะ4เนาะก้อนหินไม่ได้ก้อนหินต้องอยู่ข้างบนเหมือนเดิมคำตอบถูกคือ2กับ2กับ4ข้อ2ข้อ2เย่เย่เย่ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะเธอไม่รู้บ้างเลย ข้อที่9จากข้อ8ค่ะอะไรอะไรนั่นลิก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 ยังไม่ถูกลิกลิกลิก จากคำตอบข้อที่8ข้อใดอธิบายทางวิทยาศาสตร์ กล่าวถึงประจักษ์พยานค่ะมาแล้ว เคมีเนี่ยเจอคำนี้บ่อยมากขีดเส้นใต้จ้ะประจักษ์พยานประจักษ์พยานคืออะไร ประจักษ์พยาน เอางี้ก่อนพยานคืออะไรคะขอภาษาไทยใครเก่งภาษาไทยบ้างพยานแปลว่า ผู้เห็นเหตุการณ์ประจักษ์แปลว่าเห็นแล้วเข้าใจตรงกันหมายความว่ามันเป็นคนที่เห็นเหตุการณ์ที่ตัวอย่างนะ พี่บอกว่าเงินหาย กล้องวงจรปิดเป็นประจักษ์พยานได้เพราะเห็นมีคนคนหนึ่งเดินมาเปิดกระเป๋าพี่แล้วหยิบอะไรก็ไม่รู้ไปอย่างเงี้ยอย่างนี้มันสามารถเป็นประจักษ์พยานได้ไหมได้โอเคปะงั้นประจักษ์พยานต้องเป็นสิ่งที่เรามองเห็นได้ คนที่เป็นพยานให้ได้แปลว่าต้องมองเห็นได้นะเริ่มนะข้อหนึ่ง สามารถแยกก้อนหินออกจากเม็ดทรายเม็ดข้าวได้โดยใช้ตะแกรงอะไรตะแกรงอะไรตะแกรง B เห็นได้จากอะไรคะมีเพียงก้อนหินอย่างเดียวที่ค้างอยู่บนอะไรคะบนตะแกรงอ่ะได้นะเนื่องจาก เพียงก้อนหินเท่านั้นที่ใหญ่กว่าอะไรคะใหญ่กว่าเส้นผ่านศูนย์กลางของตะแกรง B ถูกไหม เอ๊ะ เนื่องจากมีเพียงก้อนหินเท่านั้นที่มีขนาดใหญ่กว่าเส้นผ่าศูนย์กลางของตะแกรง B จึงสามารถผ่านได้ เอ๊ะใหญ่กว่าจะผ่านได้จริงไหมล่ะจริงไม่จริง มันงงงอันนี้ป่ะมันงงงอันนี้ป่ะโนไม่เอาไหมไม่เอานะอ่ะข้อที่สอง สามารถแยกเม็ดทรายออกจากก้อนหินและเมล็ดข้าวได้แล้วเอาเม็ดทรายออกได้ไหม เม็ดทราย ได้แต่ต้องใช้ตะแกรงอะไรตะแกรงอะไรตะแกรง A โอเคเขาบอกว่าปุ๊บโดยใช้ตะแกรงอะไรคะ A เห็นได้จากมีเพียงแค่เมล็ดข้าวเพียงอย่างเดียวที่ผ่านตะแกรงอะไรได้ A ได้เนื่องจาก A มีขนาดรูเส้นผ่าศูนย์กลางเล็กกว่าเลยนะเมล็ดข้าวแป๊บนะแป๊บนะ เนื่องจากตะแกรง A มีรูเล็กกว่าเม็ดข้าว ใช่ไม่ใช่ ฮะ รู เล็กกว่าเม็ดข้าว แปลว่าผ่านได้ไหม ไม่ได้ต้องบอกว่าเม็ดข้าวเล็กกว่าอะไรเล็กกว่ารูอันนี้บอกว่ารูขนาดเล็กกว่าเม็ดข้าวไม่น่าได้ไหมอะถูกต้องไหมมันน่าจะผิดตรงนี้ถูกต้องไม่ถูกถูกไม่ถูกถูกไม่ถูกงั้นเวลาอ่านมีสตินิดนึงทุกคนเพราะว่าโอ้มันอยู่ๆมันจะผิดมันก็ผิดเลยอะ สาม สามารถแยกเม็ดทรายออกจากอะไรออกจากอะไรก้อนหิน และเมล็ดข้าวได้เอาทรายออกจากก้อนหินและเมล็ดข้าวได้ไหม ได้ไม่ได้ เม็ดทรายออกจากก้อนหินและเมล็ดข้าวได้ไม่ได้ ได้ ถูกต้องไหมได้นะได้นะอ่ะยังไงต่อยังไงต่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนข้อสองเอ้าเขาแยกทรายแต่เขาพูดถึงเมล็ดอะไรเมล็ดข้าว มันงงงปะเอาใหม่นะเราจะเม็ดทรายออกจากก้อนหินและเมล็ดข้าวได้โดยใช้ตะแกรงอะไร A เห็นได้เพียงมีอะไรนะเมล็ดข้าวเมล็ดข้าวใช่ไหม เมล็ดข้าวเพียงอย่างเดียวที่ผ่าน A ได้แป๊บนึงนะเมล็ดข้าวผ่าน A ได้ไหม เมล็ดข้าวผ่าน A ได้ไหมผ่าน A ได้ไหม ไม่ได้ดังนั้นถูกหรือผิดผิด ข้อ 4 แยกก้อนหินออกจากทรายแล้วก็ข้าวได้โดยใช้ตะแกรงอะไรตะแกรง B แป๊บนึงนะหินออกจากเม็ดทรายและข้าว ได้ไหมได้ไหมได้ไหมได้จากตะแกรง B นะอ่ะเนื่องจากอะไรคะ เพราะว่ามีเพียงก้อนหินเพียงอันเดียวที่ผ่าน B ลงมาแป๊บนึงนะมีก้อนหินเพียงอย่างเดียวที่ผ่านอะไร ผ่าน B ลงมาใช่ไหมอะ ก้อนหินผ่าน B ได้ไหม ไม่ได้เนื่องจากก้อนหินเท่านั้นที่ใหญ่กว่า B จึงสามารถแยกออกได้มันต้องบอกว่าผ่านไม่ได้ดิถูกไหมต้องใช้คำว่าอะไรกรองที่กรอง B ได้ถูกไหม B กรองได้ไม่ใช่ว่าผ่านได้ดังนั้นถูกหรือผิดผิดอ้าว หนูมันมีกรณีนี้จริงๆที่ข้อสอบผิดข้อสอบNETSATเช่นข้อสอบเคมีล้วนๆนะมี25ข้อผิดไปแล้ว4อย่างเงี้ย มันมีจริงๆเอาใหม่ขอเอาใหม่อีกทีหนึ่งลองเช็คใหม่อีกรอบมันผิดหมดจริงไหมถ้าผิดหมดจริงก็แปลว่าข้อสอบผิดจริงๆทุกคนมันมีกรณีนี้อยู่ แต่ถ้าข้อสอบผิดต้องเลือกตอบข้อที่เป็นไปได้มากที่สุดห้ามว่างถ้าหนูว่างเลยอ่ะศูนย์แน่ๆแต่ถ้าหนูตอบแล้วโดนอ่ะอาจจะใช่ โอเคปะโอเคปะแต่ข้อสอบมีผิดแน่ๆทุกคนอันนี้ยืนยันนะคะข้อที่1แยกก้อนหินออกจากเม็ดทรายและข้าวได้โดยใช้ B จริงไม่จริง จริงไม่จริง จริง เห็นได้จากมีก้อนหินเพียงอย่างเดียวที่ค้างที่ค้างอยู่บนตะแกรงจริงไม่จริงจริงจริงแล้วนะค้างอยู่บนตะแกรงเนื่องจากเพียงก้อนหินเท่านั้นที่มีขนาดใหญ่กว่าอะไรคะใหญ่กว่า B จึงผ่านได้ ผิดตรงไหน ผิดตรงเนี้ยที่ผ่านได้โอเคไหมผิดตรงเนี้ยอะยังไม่ให้ข้อ2เม็ดทรายออกจากก้อนหินข้าวได้ ถูกไหมถูกเอาทรายออกจากก้อนหินทรายอยู่นี่ออกจากก้อนหินแล้วเข้าได้ต้องใช้อะไรใช้อะไร A ต้องใช้ A นะโอเคใช้ A จริงไม่จริงจริง เห็นได้จากมีเพียงเมล็ดข้าวอย่างเดียวที่ผ่าน A ได้ เอ๊ะเมล็ดข้าวผ่าน A ได้ไปดู A แป๊บ A อะไรที่ผ่านได้ A อะไรที่ผ่านได้ทรายใช่เมล็ดข้าวไหมไม่ใช่ถูกหรือผิดผิด สามอีกทีขอสามอีกทีสามารถแยกทรายออกจากก้อนหินข้าวได้โดยใช้ตะแกรงอะไร A อันนี้ถูกไม่ถูก ถูก เห็นได้จากมีเพียงเมล็ดข้าวเพียงอย่างเดียวที่ผ่าน A ได้ เมล็ดข้าวเพียงอย่างเดียวที่ผ่าน A ได้เมล็ดข้าวอยู่นี่เพียงอย่างเดียวที่ผ่าน A ได้เมล็ดข้าวผ่านได้ไหม ไม่ได้ดังนั้นถูกหรือผิด ผิด ข้อ 4 ผิดตรงไหน ก้อนหินออกจากอะไรนะทรายกับข้าวได้โดย B เห็นได้จากมีก้อนหินอย่างเดียวที่ผ่านอะไรผ่านอะไรผ่าน B ผ่านได้ไหมไม่ได้ อุ้ยตกใจมากตกใจมาก เกิดอะไรขึ้นคะเจ้าที่อีกแล้วเหรอคะเจ้าที่อีกแล้ว เอาไงทุกคนข้อ 9เอาไงดี ไม่ถูกสักข้อ แต่ถ้าจะตอบอยากวงข้อไหน ถ้าเป็นพี่พี่จะวงหนึ่งโอเคไหมแต่ข้อนี้พี่ขอไม่วงได้ไหม พี่นะขอไม่วงแต่ถ้าหนูอยู่ในห้องสอบให้หนูวงข้ออะไร ข้อหนึ่งโอเคนะแต่มันผิดทุกข้อจริงๆพี่ขอไม่วงนะแต่เป็นอันรู้กันนะถ้าเป็นเราเราจะตอบข้อหนึ่ง ห้ามว่างว่างหนูสูงแน่ๆ โอเค ต่อไปข้อที่10อ่ะเริ่มข้อ10นะ อ่ะ ธาตุ A B C D และ E มีเลขอะตอมเป็นเลขอะไรเลขอะไร เลขคี่เลขคี่ค่ะ เรียงลำดับจากน้อยไปมากอย่างต่อเนื่องโดยอะตอมของธาตุ A B C D มีโปรตอนน้อยกว่านิวตรอนเท่าไหร่โปรตอนน้อยกว่านิวตรอนเท่าไหร่1ตัวและ E เป็นแบบนี้โอเคทุกคนเลขอะตอมคือเลขด้านบนหรือเลขด้านล่าง เขียนนี้ก่อนอ่ะ x สมมตินะ x นะข้างบน40ข้างล่าง22ข้างบนเรียกเลขอะไรทุกคนข้างบนเรียกเลขอะไรเลขข้างบนเรียกเลขมวลดีมากข้างล่างเรียกเลขอะไรเลขอะตอม พี่ไปสอนจังหวัดกระบี่เด็กกระบี่เก่งมาก x 40 22ข้างบนเรียกเลขอะไรโอ้ง่ายมากเลยนี่ B ต้องซี่เลยข้างบนเลขอะไรลูก40นี่ ข้างบนเรียกเลขอะไรลูก40นี่ ร้องไห้เด็กเก่งมากเลยข้างบน40ข้างบนเรียกเลขมวลข้างล่างเรียกเลขอะตอมเลขอะตอมคือโปรอะไรโปรอะไรโปรตอนเลขมวลคือโปรตอนกับนิวตรอนทำไมพี่เขียนบวกข้างบน ทำไมพี่เขียนบวกข้างบนเพราะอะไรเพราะอะไรใครตอบได้ เพราะโปรตอนเป็นประจุอะไรบวกอิเล็กตรอนต้องประจุอะไรลบส่วนนิวตรอนไม่มีประจุโอเคปะแล้วโดยปกติโปรตอนกับอิเล็กตรอนมันจะทำไมกันเท่ากันโดยปกติจะเท่ากันอ่ะอันนี้เขียนก่อน A ถึง E อ่ะพี่เขียนนะ A B C D E A B A B C D E และ E คือ40 10เท่าไหร่19ถูกไหมตัวอื่นยังไม่รู้ เลขอะตอมคือเลขด้านล่างแต่โจทย์บอกว่าเลขอะตอมเป็นเลขอะไรเลขอะไรเลขคี่เรียงจากน้อยไปอะไรเรียงจากน้อยไปอะไรน้อยไปมากอย่างต่อเนื่องแสดงว่าถ้าเริ่มต้นที่1ต้องไปด้วยอะไร3อะไรต่อ5 7 9 11ไปเรื่อยๆถูกต้องไหมอันนี้เป็นเลขคี่เรียงไปเรื่อยๆหนูว่าหนูรู้ A B C D หนูรู้ใครก่อนเนี่ย หนูรู้เลขข้างล่างของใคร ของใคร A ก่อนหรือ D dog ก่อนตอนเนี้ย D dog D dog เลขอะไรข้างล่าง10เท่าไหร่10เท่าไหร่เร็ว10อะไร10เท่าไหร่17เขาบอกเป็นเลขอะไรนะเลขอะไรนะเลขคี่อย่างต่อเนื่องแปลว่า C ข้างล่างเลข10เท่าไหร่10เท่าไหร่15 D boy 13แล้ว A เท่าไหร่11โอเค แปลว่าเป็น11 13 15 17 19ข้างล่างคือโปรตอนถูกต้องไหมโปรตอน พี่อยากรู้นิวตรอนพี่อยากรู้นิวตรอนโอเคไหมโจทย์บอกว่าอะไรคะ A ถึง E A ถึง E นะ A B C D E นะไม่เกี่ยวกับ E นะ โปรตอนน้อยกว่านิวตรอนกี่ตัว ตัวหนึ่งโปรตอนน้อยกว่านิวตรอนตัวหนึ่งโปรตอน11นิวตรอนเท่าไหร่10เท่าไหร่12ถูกไหม โปรตอน13นิวตรอนเท่าไหร่14โปรตอน15นิวตรอนเท่าไหร่16โปรตอน17นิวตรอน18โอเคไหมทุกคนโอเคไหม โอเคนะโอเคนะงงไหมงงไม่งงงงไม่งงโจทย์บอกว่านิวตรอนมากกว่าโปรตอนกี่ตัวกี่ตัวหนึ่งตัว หนึ่งตัวเขียนอยู่ไหมหนูเขียนอยู่ปะเขียนอยู่มาค่ะ ค่ะ เขียนไว้เลย ทีนี้พี่อยากรู้เลขมวลเลขข้างบน เลขข้างบนเกิดจากอะไรรวมกันจำได้ปะเกิดจากอะไรรวมกันเลขข้างบนอะไรรวมกัน โปรตอนกับนิวตรอนโปรตอน11นิวตรอน10เท่าไหร่12รวมกันเป็น23โอเค23ต่อไปค่ะ13กับ14 27ต่อไปค่ะ15กับ16 31ต่อไป18กับ17 35โอเค ได้แล้วนะส่วน E 40ตามนั้นเลยตามนั้นเลย แปลว่าเราได้ครบ A B C D E ได้ครบแล้วเห็นไหมโจทย์พูดแค่นี้เราได้หมดแล้วโจทย์จะเอาอะไรไปดู choice ค่ะ ทันไหมทันไหม โจทย์จะเอาอะไรไปดู choice กันไปดู choice ว่าไงคะว่าไงคะจากข้อมูลจำนวนอนุภาคในนิวเคลียสของธาตุในข้อใดถูกต้อง จำนวนอนุภาคในนิวอะไรนะนิวอะไรนะนิวเคลียสขีดเส้นใต้ค่ะอนุภาคในนิวเคลียสใครอยู่ในนิวเคลียสโปรตอนนิวตรอนอิเล็กตรอน3ตัวนี้ใครอยู่ในนิวเคลียสว่ามา โปรตอนกับนิวตรอนถูกต้องไหมแปลว่าข้อนี้โจทย์ถามโปรตอนบวกนิวอะไรนิวอะไรนิวตรอนแปลว่าโจทย์กำลังถามเลขมวลเลขมวลคือเลขด้านอะไรด้านบนหรือด้านล่าง ด้านบนถูกต้องค่ะโจทย์กำลังถามเลขด้านบนอิเล็กตรอนไม่ได้อยู่ในนิวเคลียสแต่อิเล็กตรอนอยู่รอบนิวเคลียสถูกต้องไหมอิเล็กตรอนอยู่รอบนิวเคลียสนะ คราวนี้จัดไปค่ะโจทย์ถามอนุภาคในนิวเคลียสถูกต้องไหมหาเลขข้างบนเลย A ข้างบนเท่าไหร่ที่รัก A ข้างบนเท่าไหร่23ใช่22ไหมไม่ใช่ B boy เท่าไหร่ข้างบน27ใช่13ไหมไม่ใช่ C เท่าไหร่31ใช่16ไหมไม่ใช่ D dog เท่าไหร่35ใช่35ไหมใช่ E เท่าไหร่40ใช่59ไหมไม่ใช่คำตอบตอบข้อ4เอ้ย ชิเวอร์ ชิเวอร์ โอเคได้แล้วนะได้แล้วนะต่อไปค่ะต่อไปข้อต่อไปข้อ11 11ให้มาเป็นตารางโปรตอนนิวตรอนอิเล็กตรอนแล้วก็มีเลขอะไรเลขอะไรเลขมวลเลขมวลเกิดจากอะไรรวมกันจำได้ยังโปรตอนกับนิวตรอนโอเคเริ่มนะทุกคนโปรตอนนะ18นิวตรอนเท่าไหร่มันต้องรวมกันได้เท่าไหร่40คำตอบนิวตรอน22อิเล็กตรอน18เดี๋ยวนะโปรตอน18อิเล็กตรอนก็ต้อง18ด้วย ถูกไหมโปรตอนกับอิเล็กตรอนจะเท่ากันปกตินะต่อไปค่ะ2ตัวนี้ต้องรวมกันได้43นิวตรอนไปแล้ว23แปลว่าโปรตอนเท่าไหร่20โปรตอน20อิเล็กตรอน20ต่อไปค่ะอิเล็กตรอน15อิเล็กตรอน15โปรตอน15 15บวก18 15บวก18 33เลขมวล33ได้ละ ถูกไหมหนู complete ตาราง พอ complete ตารางปุ๊บดู choice choice ไหนตรงกับตารางถูกไหมแค่ดู choice ค่ะ choice ไหนตรงกับตารางค่ะไปดูกันเอาไงข้อใดสรุปได้ถูกต้องสัญลักษณ์นิวเคลียร์ X คือ X 43 23 จริงไหมข้างบนเราเรียกว่าเลขอะไรนะเลขมวล X เลขมวล43จริงไม่จริงจริงข้างล่างคือโปรตอนค่ะโปรตอนเท่าไหร่ X X โปรตอนเท่าไหร่20ใช่23ไหมไม่ใช่ตัดค่ะข้อ1ไม่ได้ ข้อ2เลขอะตอมเลขอะตอมแสดงจำนวนอะไรนะจำได้ยังเลขอะตอมแสดงจำนวนโปรตอนโอเค M โปรตอนเท่าไหร่ขอดู M หน่อย M คือ M เท่าไหร่18แล้ว Y เท่าไหร่ Y 15 18มากกว่า15อยู่4ถูกหรือผิดผิด เห็นไหมเห็นไหมโอ้ยง่ายตอบทิ้ง2ข้อแล้ว2ข้อแล้วต่อค่ะ X X ว่าไง X มีจำนวนนิวตรอนมากกว่า M อยู่1 X นิวตรอนเท่าไหร่ X นิวตรอนเท่าไหร่23 M มีนิวตรอนเท่าไหร่22 23มากกว่า22อยู่1จริงไม่จริงจริงคำตอบเท่าไหร่คะ3เอาจริงสรุปเคมีกับฟิสิกส์อะไรยาก ฟิสิกส์ฟิสิกส์ดูยากกว่าเนอะปะว่าไหม คุยเป็นที่แรกเลยอะที่บอกฟิสิกส์ยากกว่าเคมีอะดีใจจังเลยอะรู้สึกว่าดีใจแบบเคมีมันไม่ยากสุดอีกต่อไปแล้วอะโอ้เป็นที่แรกเลยนะจริงที่อื่นบอกหมดเลยว่าเคมียากสุดยากไม่ไหวยากแบบอะไรคะแนนแย่สุดเคมีอะใจคอไม่ดีเลยอะทุกคนโอ้โห12ยากมากยาวมาก12โคตรยาวทุกคนเดี๋ยวพี่จะให้หนูจัดเรียงอิเล็กตรอนไปก่อนได้ปะ พี่มีอะไรจะบอกพี่จะขออนุญาตไป ให้เดาไปทำอะไร ให้เดา ให้เดา ไม่เดาให้เดาไปทำอะไร <laughs> ให้เดาพี่ไปเข้าห้องน้ำพี่ไปทำอะไร เฮ้ย หาของกินมั้ง ไปค่ะเดี๋ยวจะช่วย A ก่อนช่วย A หนูจัดเรียงอิเล็กตรอนได้ไหมได้ไม่ได้ เอาดีๆได้ไม่ได้ ค่ะไม่ต้องอายห้ามอายเด็ดขาด ใครจัดเรียงอิเล็กตรอน2 8 18อะไรเงี้ยไม่คล่องยกมือ เอาจริงๆห้ามอายโอเคดีมากเกินครึ่งได้พี่จะสอนจัดเรียงอิเล็กตรอนก่อนดูนะทุกคนการจัดเรียงอิเล็กตรอนคือฟังไว้นะ ชั้นแรกใส่ได้มากที่สุดเท่าไหร่2ชั้นที่2ได้มากที่สุด8ชั้นที่8มากสุดเอ้ยชั้นที่3มากสุด18ชั้นที่4 32ขอไปเรื่อยๆขออย่างเดียวชั้นสุดท้ายห้ามเกินอะไร8ขอแค่ห้ามเกิน8ถ้าชั้นสุดท้ายหนูเป็น7หนูใส่ได้เลยแต่ถ้าชั้นสุดท้ายหนูเป็น10หนูใส่ได้ไหมไม่ได้ พอไหมพอไหมไอพี่จะเขียนไว้ให้ก่อนตัวที่1ยกตัวอย่าง9อิเล็กตรอน9ต้องจัดเรียงว่าอะไรชั้นแรกใส่เท่าไหร่2เหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่เหลือ7ใส่7ได้เลยไหมได้ขอแค่ตัวสุดท้ายไม่เกินอะไร8โอเค โอเคนะโอเคนะต่อไปค่ะพี่ให้20 20ชั้นแรกใส่เท่าไหร่ชั้นแรก2ชั้นที่2ใส่สุดๆ8เหลือเท่าไหร่เหลือ10ใส่10ได้ไหม ไม่ได้ ในเมื่อใส่10ไม่ได้ หนูต้องเอา10ไปเทียบ10ใกล้เคียงเลขอะไรห้ามเกิน10 10ใกล้เคียงเลขอะไร8ที่สุดถูกต้องไหมหนูก็ต้องแบ่งเป็นอะไรก่อน8เหลืออะไร2โอเค อ่ะต่อค่ะขออีกทีขออีกที38 38พร้อมนะใส่อะไรก่อน2 8 18เท่าไหร่ละ เท่าไหร่ละ28 28เหลือเท่าไหร่ เหลืออีกเท่าไหร่เหลืออีก10เหลือ10ใส่10ได้ไหมไม่ได้10ใกล้เคียงเลขอะไร8หนูก็ใส่อะไรไป8แล้วก็เหลืออะไร2โอเคปะพี่จะให้เลขไว้55 87 115โอ้โห กลับมา เสร็จนะเสร็จนะขอไปฉี่แป๊บเดี๋ยวมา มีใครจะตามไปไหม เขียนได้เลยค่ะเขียนได้เลย ทำไมมองพี่ด้วยสายตาแบบนั้นนะ มองแววตาทั้งคู่ ไม่รับรู้อะไร เรียกใส่ไปสองใบ ทำไมมองพี่ด้วยแบบ เดี๋ยวมานะเดี๋ยวมานะไปนะ ได้ไหมได้ไหม น่ารัก เห็นดูไหม โอเค ต้องให้หนู
เอา ก็28แล้วก็18อันนี้ก็ได้แล้ว38แล้วก็เฮ็ดต่ออีก คิดเลขคิดได้แล้ว อ่ะ มองเลยมันก็ไม่ได้นะ นี่ ตึง สี่หกไปอีก 9 17 9 10แต่ก็ลด จาก8เป็น7แล้ว7 8 7 8 บวก7ได้